ผมค้นเจอ6อย่างที่ DJI 5 Pro น่าจะทำได้ดีกว่า GoPro Hero 13 Black สิ่งแรกที่ทึ่งคือความเร็วในการกดถ่าย โคตรโหดคือกดปุ่มแล้วถ่ายได้เลยอะหรือกดเปิดด้านข้างก็ติดทันที น่าจะเป็นรุ่นเดียวเลยนะที่ทำได้แบบนี้ ข้อ 2 การถ่ายได้ที่แสงน้อย อันนี้โอเคชัดเจนมาก สว่างกว่าอย่างเห็นได้ชัด น่าจะเป็นเพราะเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่า ก็เลยรับแสงได้มากกว่า ข้อที่ 3 อันนี้ส่วนตัวชอบมาก คือการที่มันมี memory ในตัว storage ที่ให้มา 47.8 จิกสลับใช้กับเมมนอกได้ คือบางทีอะครับ เมมเรามันเต็ม แต่เราไม่ได้อยู่ใน moment ที่เปลี่ยนเมมได้ในตอนนั้น storage ที่ให้มานี่แหละครับจะเป็นตัวช่วย
และต่อมาคือเรื่องของสี
ถ้าตั้งค่าเดิมๆจากโรงงานเทียบกัน ผมว่า DJI ให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่า ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเซ็นเซอร์ white balance ที่เขาใส่มาข้างหน้า skin tone ก็เลยออกมาดูดี ข้อ 5 คือจอ touch screen ทั้งคู่มีจอหน้ามาให้ แต่ว่า DJI touch screen ได้ และข้อสุดท้ายสำหรับสายเกรดสี Log Profile ดูเหมือนว่า DJI จะมี Dynamic Range ที่ดีกว่าเล็กน้อย แต่ point สำคัญก็คือการกดดูสีปกติจากหน้าจอได้เหมือน preview เป็น Rec 709 ในขณะที่ GoPro ท่านต้องสีจืดนะครับ เวลาจัด compose ก็คือเดาเอานะฮะ หรือไม่ก็ต้องใช้ switch mode กลับไปมาซึ่งมันวุ่นวายมาก โดยรวมผมว่า DJI พัฒนา Product ไปได้ไกลมาก GoPro อาจจะเป็นตำนานนะ แต่ DJI คืออนาคตว่ะ Next Generation